สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k.Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมสยองขวัญอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นแบบ easy ก่อนแล้วกันนะครับ แน่นอนนะครับเกมนี้นะครับผมมาแคมปิ้งนะครับผมกับเมีย2คนนี่คือเมียของผมเองนะโอเคไหมทีนี้เนี่ยผมจะต้องไปหาฟืนนะครับผมให้ได้ประมาณ5ท่อนนั่นเองนะครับขอลดเสียงนิดหนึ่งนะครับผม นี่ครับฟืน ท่อนมันจะเป็นแบบนี้เลยนะโอ้โห นี่ซัดหัวคุณได้เลยนะเนี่ย หาทั้งหมดเท่าไหร่นะห้าชิ้นใช่ไหม5ท่อน โอ้โหนี่คือเปลี่ยนบรรยากาศสุดขีด ปิกนิกในป่ากก ให้ตายดิ้น นั่นไงอีกอันนึงอยู่ตรงนี้เลยครับ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวผมต้องหาอีก2อันนะครับมันน่าจะอยู่ประมาณ แถวๆนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ ข้างหน้านี่ เฮ้ยบรรยากาศป่าโคตรมืดเลยนะ จะต้อง เดินระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่ามันอาจจะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอก็ได้นะ ได้4แล้วนะ เหลืออีกอันหนึ่งโอ้นี่ไงอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้พอดีเลยครับ ปึ๊บ จากนั้นผมจะกลับไปที่ แคมป์นะครับผมโอ้โหดูเมียผมดิ โอ้โหนี่เมียกูจริงดิ กูนึกว่าป้ากูนะ วางแล้วก็ไงต่อเอาไฟแช็กไม้ขีดครับ เอามาจุด แบบนี้เลยครับ จากนั้นก็นั่งข้างเมีย ผิงไฟด้วยกันตอนนี้ แล้วผมก็เผลอหลับแป๊บเดียวเองครับเพื่อนๆอ้าวชิบหายแล้วเมียกูหายแล้ว ให้ตายเถอะเมียกูไปไหนแล้วเนี่ย ต้องไปตามหาเมียแล้วครับเมียผมละเมอปะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหบรรยากาศที่นี่แม่งโคตรมืดเลย ลองเดินสำรวจแถวๆนี้ดูก่อนไหมเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย มีคนนั่งอยู่เฮ้ยตำรวจนี่หว่า เฮ้ยตำรวจหมดสภาพ นี่คือ อ๋อมีปืนแสดงว่าผมต้องเผชิญหน้ากับอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆครับ โอเคขอเดินไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเผื่อมันมีอะไรให้ผมเก็บบ้าง ดูก่อนนะโอ้ยโอ้โห ดงซามูไร อือ มึงจับเมียกูไปแน่เลย ผมว่าพวกซามูไรนี่มันจับ ไม่ใช่ซามูไรครับมันคือขวาน ไอ้หน้าผี ไอ้พวกไอ้หน้าผีมันน่าจะจับเมียผมไปแน่ๆเลยมันจะเอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นบูชายัญอะไรของมันก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้นี่ผมจะต้องเก็บกระสุนให้ได้เพิ่มก่อนนะผมจะต้องไปตามหาเมียช่วยเมียออกมา ให้ตายเถอะผมว่านะ เราต้องไปตรงนี้แน่ๆเลยอะมันเป็นเส้นทางที่เราสามารถเลาะไปได้ โอ้มีสะพานไม้เลยครับเพื่อนๆตรงนี้ เฮ้ยมาตามกูปะเนี่ยเฮ้ย อุ้ยมาสองตัว รีโหลดกระสุน แล้วไงต่อ รู้สึกว่ามันจะมาด้านหลังอีกปะเนี่ย เฮ้ยมาด้านหลังอีกแน่เลยว่าแล้ว ลากหัวคมๆเลยวินาทีนี้นี่มันเป็นปืนกล็อก11 กล็อก19อะไรไม่รู้จำไม่ได้ชื่อมันนะเอ้ยนี่มันมีบ้านด้วย ปืนกล็อกนั่นแหละปืนตำรวจอะนะ เฮ้ย โอ้โหมันดักเมียกูมันมัดเมียกูไว้จริงๆด้วยครับ โอเคได้ข่าวแจ้งมาว่ามีคนถูกลักพาตัวหรือจับตัวอยู่ในป่าตอนนี้ ก็แจ้งตำรวจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่สถานที่เกิดเหตุให้ตายดิ้นดิ แล้วใครโทรแจ้งตำรวจวะ สรุปก็คือ เรามาเล่นเป็นตำรวจแทนตอนนี้ เอา เมื่อกี้จริงๆเราไปถึงเป้าหมายแล้วเราน่าจะ เก็บเจ้าพวกหัวผีนั่นน่ะ ทีเดียวให้จบไปเลยแล้วทีเนี้ย ก็พาเมียกลับบ้านอะไรเงี้ยนี่ต้องแจ้งตำรวจแล้วใครแจ้งมาได้วะเนี่ยไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรแจ้งไปได้ไงวะงง เฮ้ย จะบอกนะกูก็ต้องเจอชะตากรรมเดียวกันกูว่าแล้ว เฮ้ย โอ้โหโดนมันฟันครับ91แล้วเลือดเหลือ91นี่คือกระสุน ลูกซอง โอ้โหต้องลากหัวดีๆครับเพราะว่ากระสุนมันมีน้อยมากครับ เฮ้ย โอ้โหบรรยากาศโคตรเหี้ยเลย ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราแคมปิ้งกับเมียก่อนหน้านั้นแต่ตอนนี้คือเราเล่นเป็นตำรวจแล้วแสดงว่าเราต้องช่วย สองผัวเมียนั้นออกมา เอ้ยดูบรรยากาศโอ้โหมาว่ะ ยิงหัวเลย โอเค รีโหลดกระสุน ตรงนี้ไปไม่ได้วะ โอ้ย เฮียมีวะ โดนวะ มึงถือขวานมาเล่นตำรวจได้ไง ไม่กลัวเจอส้นตีนเจ้าหน้าที่หรือไงไอ้น้อง มีกระสุนมีอะไรให้เก็บเพิ่มไหมอ่ะ ลองหาดูไหมเผื่อมันมีครับท่านี้ มันเป็นอะไรที่เราต้องใช้นะ เฮ้ย มีจริง มีจริงครับ นี่ ทุกครั้งที่กูเก็บ มันจะมีปรากฏการณ์แปลกๆยังไงกูว่าแล้ว วิ่งหาลูกกระสุนเองแน่น้อง มันวิ่งหาลูกกระสุน โอเค ได้เวลาเข้าป่าแล้ว เราไปช่วย ผัวเมียคู่นั้นออกมาดีกว่า ตายโหงแล้ว มาแล้ว แต่ว่าด้านหลังแม่งก็คงมาเหมือนกันแหละ ใช่ไหม มาแหละกูว่าแล้ว มาตัวเดียวเองเหรอ ดี มาตัวเดียวก็ดีครับ เราจะได้ประหยัดกระสุนไว้ยิงไอ้พวกนั่น มาตามกูปะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวต้องเดินรอบบ้านดูก่อนไหม ผมยังไม่เคยเดินอยู่เนี่ย รอบบ้านมัน ที่นี่มันเป็น กระท่อมกลางป่าเลยนะเนี่ย ผมว่านะ ไม่เห็นไอ้ผู้ชายนั่น ดูจากทรงแล้วเนี่ย มึงน่าจะเด็ด กูว่าแล้วครับ ผู้ชายนั้นโดนเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่เมีย โอ้โห ตายแล้วเพื่อนๆ ผัวตายแล้ว วินาทีเดียวตอนนี้ก็คือต้องช่วยอินี่ออกไปจากที่นี่ให้ได้ ตายแล้วเดี๋ยวมาเก็บศพทีหลังไอ้หนุ่ม เองอะทำดีที่สุดแล้ว โอเค ออกไปจากที่นี่กัน มา เดี๋ยวตำรวจจะนำทางเอง เดี๋ยวเวลาแล้ว สะพานที่นี่ มันน่าจะมีแน่เลยดูจากทรงแล้วนะ มาตามหลังป่ะ ต้องแบบระวังยิงโดน ตัวประกันด้วยนะครับ มาวะอย่าเยอะด้วย ต้องระวังครับ ต้องดูแลตัวประกันอย่างดีเลยอะ มาไอ้หนู วิ่งไปก่อน ตรงไหนวะ ตรงนี้ปะ แถวนี้แน่ๆ มองด้านหลังนิดนึง มีมาเปล่า เอ้ย มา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  โอ้โคตรมืดเลย ตรงไหนที่มีกระสุนไม่มีตัวครับ เอ้ย อย่ามาทำอะไรอินเดียนาโจนนะ เร็ว รีโหลดกระสุนช้าเกินไปน้อง โอเค ผมจะพาคุณไปส่งถึงบ้านเลย แล้วจะมาเก็บศพผัวคุณที่หลัง ตอนนี้ ต้องดูแลไอ้นี่ให้รอดก่อนครับ มาอีกแน่วะ ป่าอย่างนี้ นี่ไง ว่าแล้วมาจริง หมดยังวะ แล้วกว่าจะไปถึงรถตำรวจอีก เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่หมดนะ นั่นไงกูว่าแล้ว ไป รีบออกไปจากที่นี่ โอ้ ตรงนี้มีกระสุนแสดงว่ามาแล้วเนี่ย มาด้านหลัง ไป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  อีต้องระวังตัวด้วยนะ อีผู้หญิง โอ้ย ด้านหลังก็มาว่ะ สองคน เก็บให้หมด เฮ้ย รีโหลดกระสุนอะไรตอนนี้วะ รีโหลดกระสุนไม่รู้เวลาเลย เห็นไหมเนี่ยผู้หญิงโดนฟันเลย โอ้โห รอดยังทีนี้ กระสุนเหลือ 6 นัด เฮ้ย กูจะพาไอ้ผู้หญิงนี่ไปส่งถึงฝั่งปะเนี่ย มาอีกแน่ครับ โอ้ย ถึงว่ะ มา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  โอเค เพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ด้วยนะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ